พี่น้องที่รัก พระเป็นเจ้าพระบิดา เหมือนจะกระซิบอยู่ภายในใจเราทุกวันนับแต่เราตื่นนอนตอนเช้าเลยแล้ว ว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรติดขัดยุ่งยากในวันนี้ ให้เราไปหาพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง แต่ส่วนใหญ่เราไม่ทันได้คิดอย่างนั้นเลย เราไม่ทันได้ฟังว่าพระบิดาเจ้าจะตรัสอะไรกับเรา เรามักไปฟังเสียงของผีปีศาจที่ตะโกนก้อง อยู่ในหัวสมอง ในใจ ในความคิดของเราก่อนทุกที ที่เรามีสติรู้ตัว หรือแม้แต่ตอนที่เราอยู่เฉยๆนิ่งๆเราก็ยังคิดตามที่มันนั่งพูดอยู่ข้างๆหูในใจของเราอยู่ทุกวินาทีนั่นเอง มันพาเราไปไหนเราก็เดินตามมันไปทุกที่ มันบอกให้เราคิดถึงใครเราก็คิดถึงคนนั้นอย่างที่มันชวนเสมอ อยู่ๆมันก็หาเรื่องให้เราไม่พอใจคนนั้นคนนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้เราหมกมุ่นใจไปได้เป็นนานสองนานกับปัญหา108พยายามจะเลิกคิดแต่ก็ทำไม่ได้ ไม่รู้ทำไม นี่ใจเราแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ ดูมันช่างอ่อนแอปวกเปียกไม่มีเรี่ยวแรงจะขัดสู้เสียเลย เรารู้สึกเกลียดตัวเองเหมือนกัน หรือจะเป็นเพราะเราไม่ได้ออกแรงพยายามอย่างที่ควรก็ไม่ทราบ นี่ถ้าเราพยายามที่จะไม่ไปคิดตามที่ใจเราอยากจะคิดนั้น เราจะทำได้ไหมหนอ เอานะ เราจะลองดูสักตั้งหนึ่งดีกว่า ต่อไปนี้ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามที่ความอ่อนแอของเรามันชักชวนเราให้หมกมุ่นอยู่กับความคิดไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในบ้าน ในที่ทำงาน จะมีปัญหาอะไรที่จะมาทำให้เราต้องห่วงกังวลใจ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านายลูกน้องหรือจะกับคนอื่นก็ตาม ซึ่งเราควรจะต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าไม่มีวันใดที่เราจะหนีรอดพ้นจากปัญหา108พวกนี้ไปได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ แล้วเราจะมัวไปเสียเวลาหมกมุ่นอยู่กับมันด้วยเรื่องอะไร เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้เราจะพยายามเอาชนะความคิดเช่นนี้ให้ได้ เราจะพยายามคิดดีให้ได้ว่าเราจะต้องสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ถ้าเราเป็นคนมีความตั้งใจดี มีความมานะพยายามคิดดีทำดี ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบใคร มีปัญหาอะไรก็หนักแน่นอดทน ไม่มองอะไรไปในทางร้าย มองเห็นคนอื่นเป็นเพื่อน มากกว่าเป็นศัตรู มีอะไรอภัยให้กันได้ก็ทำลืมๆไม่รู้ไม่ชี้ไปบ้าง พยายามเป็นฝ่ายเริ่มต้นมิตรภาพใหม่เสมอ พยายามเป็นฝ่ายคิดบวกกับปัญหาที่มีเข้ามาหาเราทุกวันเสมอ อย่ามองอะไรแต่ในทางร้าย และถ้าทำดีที่สุดแล้วทุกอย่างมันจะต้องเป็นอย่างนั้นต่อไป เราก็จะยินดีที่จะรับมันด้วยความหนักแน่นอดทน ทั้งหมดนี้คงเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าคงจะต้องทำอย่างนี้แน่นอน ถ้าพระองค์ต้องมาอยู่ในฐานะอย่างเรา พระองค์คงพยายามลืมว่าตัวเองคิดอะไร หรือรู้สึกอย่างไร และพยายามคิดใหม่ให้มันดีอย่างที่พระบิดาสอนพระองค์มาจากสวรรค์เป็นแน่ ถ้าพระองค์มาอยู่กับเราวันนี้ พระองค์คงถูกตรึงอยู่กับปัญหาและกับผู้คนอย่างที่เราเจอกันอยู่นี่แหละ พระองค์คงจะไม่หนีไปไหน เหมือนอย่างที่พวกสาวกและประชาชนที่ติดตามพระองค์เคยวิ่งหนีจากพระองค์ไปกันหมด นี่คงเป็นกางเขนสำหรับพระองค์ในยุคดิจิทัลนี้แหละ ยิ่งไปกว่านั้น พวกสาวกและประชาชนคงลืมไปแล้วที่พระองค์เคยบอกว่า ใครที่กินเนื้อของพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร อันที่จริงพวกเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าหมายความอะไรอย่างไรเลยก็ว่าได้ แต่เราวันนี้พอเข้าใจนะว่าหมายความว่าอย่างไร พระองค์คงต้องการจะบอกกับเราว่าถ้าเรามาหาพระองค์และทำอย่างที่พระองค์ทำให้เราดู นั่นเท่ากับว่าเราเอาแบบอย่างชีวิตของพระองค์มายึดถือ ทำให้เรากับพระองค์เป็นคนเดียวกัน เราคิดพูดทำและตายในปัญหาและในการอยู่กับผู้คนเหมือนอย่างพระองค์ เท่ากับว่าเรากับพระองค์ได้ชิดสนิทกันเหมือนเราได้กินปังที่เป็นตัวพระองค์เข้าไปในตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงเราจะทำอย่างพระองค์ได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราได้พยายามแล้ว พระองค์ที่อยู่ในตัวเราก็สัญญากับเรา ว่าเราจะไม่ตายในปัญหา และการต้องอดทนผู้คนไม่ดีนั้นอย่างแน่นอน เราจะรอดพ้นผ่านมันไปได้ พระองค์และพระบิดารวมทั้งพระจิตจะคอยช่วยเหลือเรา นี่แหละคือสิ่งที่พระบิดาเจ้าพยายามกระซิบบอกเราทุกวันในตอนเช้า เมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา ทุกครั้งที่มีปัญหาเข้ามารบกวนทำให้ชีวิตเราหมดความสุข ทุกครั้งที่เราต้องอยู่กับคนไม่ดีรอบตัวเราทำให้เราต้องพยายามอดทนฝืนใจ พระองค์ไม่อยากให้เรามัวแต่ไปฟังเสียงของปีศาจที่ทำให้เรามองอะไรอะไรแต่ในทางร้าย และจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างกังวลอมทุกข์หน้านิ่วคิ้วขมวดตลอดเวลา พระองค์อยากเห็นเรามีความสุขกับชีวิตของเรา ถึงเราจะมีปัญหามากมายเพียงใด หรือถึงเราจะต้องอยู่กับคนมากหน้าหลายตาที่มีแต่ปัญหาร้อยแปดสักกี่คนก็ตาม พระองค์จึงบอกให้เราไปหาพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ แล้วชีวิตเราทุกคนก็จะปลอดภัยมีความสุข